สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ ทุกคนชั้นม.2 เลยสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ในเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเอง ซึ่งเป็นค่ากลางของข้อมูลค่าหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถนำมาเป็นตัวแทนของข้อมูลได้เมื่อข้อมูลมีหลาย ๆจำนวนนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเลยก็คือจะทบทวนความรู้เกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ดังนั้นเรามาทบทวนสูตรกันก่อนเลยสำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ขอเขียนคำก่อนเนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะเจอคำว่าค่าเฉลี่ยเฉยๆก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้สามารถเขียนเป็น x แล้วก็ขีดด้านบนอ่านว่า x bar นั่นเอง เท่ากับวิธีการหาอย่างไร หาได้จากผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดซึ่งมีสัญลักษณ์เหมือนกันค่ะ ก็คือ sigma x นั่นเองนะคะ sigma x อ่านว่า sigma x เนาะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ก็คือสามารถใช้เป็นตัว n เล็กได้เลยนะคะ ใครที่จำสัญลักษณ์ได้เวลาแสดงวิธีทำสามารถเขียนเป็น x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ได้เลยนะคะ ถ้าใครจำสูตรได้เนาะ ใครที่จำไม่ได้ก็เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเองค่ะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตง่ายๆเลย ดังนั้นเดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อ เป็นการนำความรู้เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ปัญหาต่างๆเนาะ เราก็จะมาดูที่ข้อที่ 4 เลยนะคะ เราทำไปแล้ว 3 ข้อ วันนี้จะเป็นข้อ 4 กับข้อ 5 นั่นเองที่ครูเนี่ยฝากให้นักเรียนไปเขียนโจทย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยโจทย์บอกว่า ข้อมูลชุด 1 เรียงจากมากไปน้อยดังนี้ มีข้อมูลเป็น 17 14 14 11 6 4 แล้วก็ x ค่ะ พิสัยเท่ากับ 13 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เป็นเท่าไหร่ ดังนั้นจากนักเรียนอ่านโจทย์ไปนักเรียนจะพบคำถามค่ะ อยู่ประโยคท้ายสุดเลยก็คือโจทย์ถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนลองอ่านโจทย์ดูบรรทัดด้านบนนะคะ นักเรียนจะพบกับคำคำใหม่คำหนึ่งที่นักเรียนอาจจะยังไม่รู้จัก หรือใครบางคนอาจจะรู้จักมาก่อนแล้ว แต่ว่าอาจจะลืมไปนะคะ ก็คือคำว่าพิสัยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะทบทวนหรือว่าบอกให้นักเรียนได้รู้นะคะว่าพิสัยคืออะไรเนาะ นักเรียนก็หาพื้นที่จดโน้ตไว้นิดนึงนะคะ ก็คือพิสัยเนี่ยสามารถหาได้จากค่ามากสุดค่ะ ง่ายมากๆเลยนะ วิธีการหาได้จากค่ามากสุดลบกับค่า น้อยสุดค่ะ ให้เอาค่าที่มากที่สุดลบกับค่าที่น้อยที่สุดนั่นเอง ง่ายมากๆเลยพิสัยแค่นี้เองนะคะ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะเจอเป็นสัญลักษณ์นี้ก็ได้นะคะ ก็คือเขาจะใช้เป็นตัว x ค่ะ แต่ว่าค่ามากสุดเนี่ยจะมีเขียนตัวห้อยเล็กๆ ด้านขวามือด้านล่างนะคะ ก็คือ x max ค่ะ max คือมากสุดสูงสุดแบบนี้เนาะ ลบกับค่าน้อยสุดหรือว่าค่าต่ำสุดจะใช้เป็น x min นั่นเองค่ะ min ก็คือน้อยเนาะ มีค่าน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหรือว่าวิธีการหาพิสัยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาความรู้เกี่ยวกับพิสัยเนี่ยมาช่วยในการแก้ปัญหาข้อมูลชุดนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ที่โจทย์บอกมา โจทย์บอกว่าพิสัยเนี่ยมีค่าเท่ากับ 13 ค่ะ พิสัยหาจากค่ามากสุดลบกับค่าน้อยสุด ซึ่งค่ามากสุดเขาเรียงลำดับมาแล้วเนาะ ค่ามากสุดก็คือ 17 นั่นเอง ส่วนค่าน้อยสุดคือ ดังนั้นก็ต้องเป็นตัวสุดท้ายก็คือ x นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเราเอามากสุดลบน้อยสุดแบบนี้ คำตอบจะได้เท่ากับ 13 ก็คือพิสัย ดังนั้นเราจะสามารถแก้สมการหาตัวแปร x ได้นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ดังนั้นเราจะหา x ก่อนเพื่ออะไร ถ้าเราได้ข้อมูลครบทุกตัวแล้ว เราก็เลยจะสามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้นั่นเอง โอเคเนาะ ดังนั้นต้องหา x ก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็มาลุยเลยนะคะ วิธีทำ เราก็จะหาพิสัยก่อนนะคะ เอาพิสัยมาใช้ก่อนนะคะ เราก็เขียนสูตรไปก่อนก็ได้ พิสัยหาจากค่ามากสุด ลบกับค่าน้อยสุดนะคะครูขอขยับอันนี้นิดนึงนะคะนักเรียนก็ใส่สูตรลงไปก่อนเลย จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไปนะคะ โจทย์บอกมาว่าพิสัยมีค่าเท่ากับ 13 ก็ใส่เป็น 13 ได้เลย ค่ามากสุดจากตัวเลขที่เขาให้มามากสุดคือ 17 นะคะ ลบกับค่าน้อยสุดก็คือตัวสุดท้ายเป็น x นั่นเองค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือทำการแก้สมการนะคะ ใช้สมบัติการเท่ากัน หรือพูดใช้ภาษาง่ายๆก็คือย้ายข้างเนาะ เราอยากได้ x นะคะ แต่นักเรียนสังเกตว่ามันเป็นลบ x อยู่แบบนี้ใช่ไหมครูอ่ะไม่ชอบให้มันติดลบ ดังนั้นครูจะย้ายลบ x ตัวนี้ค่ะ ไปไว้ฝั่งซ้าย จากลบจะกลายเป็นบวกนั่นเอง โอเคไหมคะ ก็จะเป็น 13 บวก x เท่ากับฝั่งขวาจะเหลือแค่ 17 นะคะ จากนั้นอยากได้ x เป็นบวก x และโอเค work นะคะ ดังนั้นเราจะย้าย 13 ไปแทนค่ะ ให้ย้ายตัวเลขไปไว้ด้วยกันเนาะ 13 เครื่องหมายด้านหน้าเป็นบวกย้ายไปลบนะคะ ดังนั้นฝั่งซ้ายเหลือ x เท่ากับ 17 ลบ 13 ดังนั้นเราเลยจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ 17 ลบ 13 ได้ 4 นั่นเองค่ะ แสดงว่าเรารู้ข้อมูลครบทุกตัวแล้วนะ 17 14 14 11 6 4 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเลข 4 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะสามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้แล้ว ถูกต้องไหมคะ เพราะโจทย์อยากหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ดังนั้นเราก็เขียนสูตรไปเลย ครูขอเขียนเป็นสัญลักษณ์เนาะ เนื่องจากเราทำมาหลายข้อแล้วนะคะ ดังนั้นต่อไปเราจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต เขียนสูตรเลยก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะคะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ก็คืออะไร ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาจากผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะได้ sigma x ก็คือเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันค่ะ 17 บวก 14 บวก 14 บวก 11 บวก 6 บวก 4 แล้วก็อย่าลืม x นะคะ x ของเราคือ 4 นั่นเองค่ะ ขอเติมคำว่าจะได้ตรงนี้นิดหนึ่ง นักเรียนจะได้ไม่งงกับ x ด้านบนนะคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ ก็คือให้นับว่ามีกี่จำนวนที่ให้มา 1 2 3 4 5 6 7 ดังนั้นหารด้วย 7 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็บวกเลขออกมานะคะ บวกเลขออกมาว่ามีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะคะ เอา 17 บวก 14 บวก 14 บวก 11 บวก 6 บวก 4 แล้วก็บวก 4 คำตอบจะได้เป็น 70 นะคะ หารด้วย 7 นั่นเอง ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ 70 หารด้วย 7 ค่ะ 717 ใช่ไหมคะ ใช้เป็นไฮไลท์ดีกว่า 717 70 เป็น 70 นะคะ ดังนั้นก็จะเป็น 10 ส่วน 1 หรือมีค่าเท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ แล้วก็สรุปคำตอบได้เลยนะคะ ดังนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ คือ 10 นั่นเองค่ะ เป็นคำตอบ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนวิธีการหานะคะ ในข้อที่ 4 เพิ่มเติมแค่มีพิสัยเข้ามาเพิ่มนะคะ มีพิสัยเข้ามาเพิ่มเนาะ อันนี้ก็นักเรียนสามารถลอกตามได้เลยนะคะ โอเคใครที่เสร็จแล้วเราก็จะไปทำต่อในข้อที่ 5 กันเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 5 กันเลยนะคะ ครูขออนุญาตอ่านโจทย์ก่อนเลย ข้อที่ 5 เนี่ย โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักนักเรียน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้ำหนักของนักเรียน 4 คน เท่ากับ 42.5 กิโลกรัมค่ะ ถ้ามีนักเรียนซึ่งมีน้ำหนัก 48 กิโลกรัมมาเพิ่มอีก 1 คน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักของนักเรียน 5 คน มีค่าเท่าไรนั่นเอง ดังนั้นเราจะรู้แค่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ 4 คนก่อนใช่ไหมคะ มี 4 คนเนี่ยค่าเฉลี่ยเป็น 42.5 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาอีกคนมาเพิ่มนะคะ เราค่อยหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่คราวเนี้ยไอ้ตรงที่เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียน 4 คนเป็น 42.5 เราจะสามารถรู้อะไรได้ นึกออกไหมคะใครยังนึกไม่ออกบอกแล้ว นึกไม่ออกบอกไม่ถูกลองเขียนสูตรดูก่อนสิว่าเราสามารถแทนค่าอะไรได้บ้างและสามารถหาอะไรได้บ้างเนาะดังนั้นลองดูนะคะ ลองเขียนสูตรดูก่อน วิธีทำนะคะ ใส่สูตรลงไปค่ะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n อันนี้เราจะดูที่เป็น 4 คนก่อนถูกไหมคะ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนัก 4 คนเรารู้แล้วที่โจทย์บอกมาก็คือ 42.5 นั่นเอง ซิกมา x รู้ไหมผลรวมของน้ำหนักนักเรียน 4 คน ไม่ทราบถูกไหมคะ เราไม่รู้เลยว่า 4 คนเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่ แสดงว่าเราไม่รู้ก็ติดซิกมา x ไว้ จากนั้นหารด้วย n n ที่เรากำลังมองอยู่คือของ 4 คนถูกไหมคะ ดังนั้นส่วนด้วยเลข 4 นั่นเอง แสดงว่าเจอหรือยังคะ สิ่งที่เราจะสามารถหาค่าได้ก็คือ 6 ซิกมา x หรือว่าผลรวมของน้ำหนักนักเรียน 4 คนนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถหาได้ค่ะ โดยการย้ายเลข 4 ไปนั่นเองค่ะ 4 เป็นตัวหารด้านล่างนี้ก็ย้ายขึ้นไป คูณนั่นเองก็จะเป็น 42.5 คูณ 4 นะคะ เท่ากับซิกมา x ค่ะ โอเค เราก็คูณเลขออกมานะคะซิกมา x ของเรา ก็จะเท่ากับ เอา 42.5 คูณ 4 คำตอบจะได้ 170 นั่นเองนะคะครูจะเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายนะคะ อันนี้จะเป็นผลรวม ของ น้ำหนัก นักเรียน 4 คนนะคะ อันนี้จะเป็นแค่ผลรวมน้ำหนักของนักเรียน 4 คนค่ะ จากนั้นนะคะ เราอยากหาค่าเฉลี่ยของน้ำหนักนักเรียน 5 คนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มน้ำหนักมา 1 คน เพิ่มน้ำหนักของนักเรียนที่มีน้ำหนักเป็น 48 กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นครูขอขีดขั้นแบบนี้แล้วกันเนาะ เราจะหาค่าเฉลี่ยของน้ำหนัก 5 คนแล้วนะ ค่าเฉลี่ยของน้ำหนักครูขอเขียนห้อยไว้แล้วกันว่าเป็น 5 คนนะคะ จะต้องเกิดจากอะไร เราจะต้องเกิดจากเอาผลรวมของน้ำหนักนักเรียน 4 คนเนี่ย แล้วบวกเพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ เพราะปกติเราจะเอาน้ำหนักของนักเรียนทุกคนมาบวกกันใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนนี้เรามีแล้ว 4 คนก็คือรวมกันได้ 170 ครูก็เลยเอาน้ำหนักของนักเรียน 4 คนเนี่ยที่เป็น 170 มาบวกเพิ่มกับน้ำหนักของนักเรียนคนใหม่ก็คือ 48 นั่นเอง โอเคไหม เพิ่มไปอีก 1 คนแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็หารด้วยอะไร คราวนี้มันก็จะเพิ่มเป็น 5 คน ดังนั้นเราจะหารด้วยเลข 5 นะคะ เราจะเฉลี่ยด้วย 5 คนก็คือเลข 5 นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้เป็นซิกมา x ของนักเรียน 4 คนก็คือ 170 ค่ะ บวกกับ 48 แล้วหารด้วย 5 นั่นเองค่ะ เอา 170 บวกกับ 48 นะคะ ก็จะได้เป็น 218 นะคะ หารด้วย 5 นั่นเอง ก็ไปหารเลขปกติเลยนะคะ หรือว่าจะหารแบบนี้เลยก็ได้ 5 คูณอะไรได้ไม่เกิน 21 เลข 2 มันไม่ได้เนาะ มองเป็น 21 5 คูณ 4 เป็น 20 เหลือเศษ 1 กลายเป็น 18 ค่ะ 5 คูณอะไรไม่เกิน 18 5 คูณ 3 ได้ 15 เหลือเศษ 3 ทดไว้ในใจ เติม 0 เข้าไปค่ะ กลายเป็น 30 เนาะ เติมจุดก่อนเลย กลายเป็น 30 แล้วนะ 5 คูณอะไรได้ 30 5 คูณ 6 ได้ 30 ดังนั้นคำตอบค่าเฉลี่ยของน้ำหนักนักเรียน 5 คนตอบ 43.6 นั่นเอง หน่วยจะเป็นกิโลกรัมนะคะ ดังนั้นสรุปคำตอบนะคะ ดังนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักนักเรียน 5 คนมีค่า 3.6 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ขีดเส้นคั่นด้วยเนาะ อันนี้ครูจะเติมนิดนึงนะคะ ว่าเป็น 4 คน เดี๋ยวจะเติมตัวห้อยให้นิดนึง ซิกมา x ด้านบนก็เป็นซิกมา x ของนักเรียน 4 คนเนาะ x bar จะเป็น x bar ของนักเรียน 4 คนนะคะ แล้วก็ซิกมา x ก็เป็นซิกมา x ของนักเรียน 4 คน ครูจะเขียนไว้หมดเลย นักเรียนจะได้ไม่งงเนาะ ว่าตอนแรกเราคิดของ 4 คนก่อนนะคะ แล้วก็ตอนหลังจะเป็น 5 คน ก็เลยเขียนไว้แบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อ 5 เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ทำโจทย์ประยุกต์เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อก็ถือว่าได้ฝึกหัดกันพอสมควรแล้วนะคะ ดังนั้นในคาบหน้าเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นค่ากลางของข้อมูลค่าใหม่นั่นเอง ก็คือเรื่องมัธยฐานนั่นเองนะคะ ซึ่งง่ายเหมือนกันเลย ดังนั้นเดี๋ยวไว้คาบหน้าเรามาดูกันต่อนะคะว่ามัธยฐานคืออะไร จะสามารถหาได้อย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถถามเข้ามาได้ในกลุ่มเลยนะคะ วันนี้ครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ